ที่หน้าผมเข้าอ่ะ
เอบีดีจะตายหัว
เฮ้ยเราไงเราบีบแม่ง
ปีนหินคนนึงขอนะครับปีนหินได้เหรอวะ
ในเมือง หมูบี้
เจ็บเจ็บตายปะ
ในเมืองเคลียร์นะพี่หมูบี้ในเมืองไปเลยป่ะ
บนหินสองโคตรเจ็บเลย
ในเลยลูกแตกแตกหนึ่งเหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง
เจ็บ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 
ต
ตายตาย
ตายจะตายจะตายจะตายหมดแล้วตาย
ฮัลโหล
ตายตาย
ไอ้ฝั่งดินแดงมันดันไปนะ สองตัว
ตายใช่ไหมตายใช่ไหม
หมดหมดผมได้ เอส วี ดี ป่ะ
โอเคโอเค
เก็บตัดเลยพี่โจ
เพื่อน
ไอของพี่ตัวโคโลเจ็ดดิ ปืนปืนโคโลเก้าปืนโคโลเก้า
อุ้ย โดนตัดน้ำตาจริงแต่ไม่รู้ตัวไหนในป่าเลย
หน้าผม
อยู่ในป่า
บนบนหินบนหิน
ไม่รู้อยู่ไหนนะ
เอามันตายนี่พี่บูมยิงตายนี่
ยิงทะลุพุ่มไปดิงั้นก็ทะลุพุ่มไป
อะไรซีซานหลวงแม่นะ
งั้นทะลุพุ่มไปดิ
จะเซ็ตใครตายอยู่ตรงนี้เนี่ยโอ้บาไปได้
อ๋อเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วหน้าผมหน้าผมหน้าผม หน้าโอลิหน้าโอลิ
โอ้ย
โอ้โหหินมีนี่
พลังเป็นไรเฮ้ย
โอเคครับครับ
โอ้ยกูตายหินเขาอ่ะ
ตรงไหนยิงอะเฮ้ย
มันทำแบ็คแพ็คไม่ได้หรอ
ได้พี่โดนก่อนแย่แล้ว
โอ้เข้ามาแล้ว
สามแยกตัวนึงก็ทำได้
ไปเลย
ไล่หมดเมืองไอ้เหี้ยบอกเลย
แล้วแล้วสามสี่ตัว
แต่ผมขอมาเห็นว่า
B A C K นะ
ใช่ใช่ B A C K
เควิวสามสิบห้าคน
เตรียมเลยงั้นอ่ะ
เจ๋เล่นเควิวแม่งล้วงตูด
ข้างในใคร
เนี่ยนี่แม่งไอ้นี่มันกันเลยนะ
มาวางเซตไปเลยไปเลยไปเลย
ฮะ
มันยิงตายเลยเซตอ่ะ
แชร์จอดิ
ได้ไม่ได้
เนี่ย B A C K P A C K ใช่ป่ะล่ะ
แชร์จอดิ
แป๊บนึงพี่นะมีคนเขียนนะ
เฮ้ยอันนี้คืออะไรอ๋อ
เออเห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นเห็น
โอลิฟโอลิฟ
เฮ้ยข้างหน้าเหมือนมีเซตป่ะไอ้
นี่ฟุกพี่
ไอ้หินหลังใหญ่ๆอ่ะ
พวกเปียเปล่า
ก็เปิดใหม่นี่ไง
ไม่ว่าใครจะยิงรถแตกแค่นั้นยกหมดอ่ะ
อ๋อใครกดกระช่างคือรถแตกยก
เออแค่นั้นแหละ
สมมติว่าเล่นเล่นอยู่งานแล้วรถแตกเองคือยกไหม
ยกดิก็รถแตก
ยกเหมือนกัน
เคยทำนี่อ่ะ
อ่าอ่า
อีกรอบนี้อาจี
เขาจะเล่นก่อนเลย
เออจูโน่ผมขอต่อได้ไหมผมขอขอขอบินเดียวแสนอะ ไม่ผมจะไปข้างนอกไงได้ไหมพี่เดี๋ยวจบจบคู่นี้ก่อน พี่ใช่ตัวลูกอีพี่พี่ใช่พี่ใช่ตัวที่ชื่อว่าลูกอี
ไอ้เพื่อนมียาให้ไหมครับสักหน่อยปะ
ได้พี่แคนติโน่ เออจบฉะนั้นแหละพี่ ละ โอ้แหละพี่พี่พี่เล่นช้าผมหมดเติมพันเลยผมจะไปดูหนังแล้ว
โอ้ โคตรโหดกระโดดยิง
อะไรเพื่อน
โอ้โห โคตรโหดเลย
ไอ้เพื่อนมีมีเด็กป่ะ ราคาก็
นะครับผม
ปีศาจ
ชัดไหมชัด
ปีศาจอะ
ชัด
โอ้นักมวยที่ยังไม่เปิดเลย
เปิดเขาเปิดไปแล้ว
ชัดไหมไม่ผมชัดไหมไม่ผมชัดไหมเนี่ย
ใจจอทำไมพี่ไม่ต้องเปิดเลย
แค่ผมไม่ไหวแล้วพี่ครับเต็บพี่ผมยิงไม่โดนเลย
โอเคเพื่อนขอบใจมากเพื่อนเก็บเสร็จเลยเก็บเสร็จเลย ไปเจอกันไปเจอกัน
พี่โทบี้
ให้มันได้ทุนคืนได้กำไรนิดหน่อย
อยู่แค่ไหน
พี่บอกหัวตัวหกร้อยจบ
โตพีเคหนึ่งหรือเปล่า
เฮ้ย ไปดิ ไปใส่ข้าวบุหรี่ไปเลยเรื่องข้าวบุหรี่ ลองดู ไปหุ้นด้วย
ไม่ดีนะพี่โอ๊ควันนี้เราไม่ได้บอลนี้อ่ะโปรตุเกสจะแพ้อีกอ่ะ
เอ
ย่อมรถเราจะพังแล้วนะ อย่าทำอะไรเลยนะ
เดี๋ยวถ้ารถพังไปรับก็ได้
ประมาณนั้น
มีรถอยู่เซิร์ฟ
มาเลย
ใจดีสัตว์ด้วย
รออยู่นะ
สี่ใบ
สามใบเลยเหรอ
เกิน
สามใบ
สามใบมันน้อยเกิน
สามใบ
สี่สามใบมันน้อยไป
มีโรคอะไรบ้างเบาหวานความดันบ้าง
เออ
เดี๋ยวมาแป๊บนึงเข้าห้องน้ำก่อน
สามโรคอ่ะ
ตั้งตังเลยเหรอ
เปล่าไปเยี่ยว
ไม่เหลือไม่มีเขาไม่เยี่ยว
แรกๆขำหลังๆแข็ง
มาแล้วนะคะ
เยี่ยวคนที่ห้าคนเลย
เจอเยอะนี่หว่า
ไม่ทีแรกมันไม่เยอะทีแรกมันสิบกว่าคนถ้าพวกมึงลงมาเคลียร์บ้านแทงเสร็จก็จบแล้วไปแล้ว
เล่นนะเนี่ย พอหาจะเล่นมาเล่น บอก